สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิมาชวนพี่น้องกินมาม่าจ้า มาม่าเกาหลี พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกว่าซั่นพี่น้อง ข้อยเลยอยากลอง ข้อยเลยซื้อมาสองอัน ข้อยมาลองเบิ่งพี่น้องว่ามันสิเผ็ดส่ำใด เนี่ย กินคาถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย เห็นเขาว่าพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกว่าซั่น เกิดการอยากลองเบิ่งซั่นล่ะบัดนี้จ้าพี่น้อง มาใส่บักพริก ใส่เครื่องปรุงมัน นี่ เอาบักแตงมากินเป็นผักนำจ้ะพี่น้อง เส้นมาม่าเป็นสีชมพู เนี่ยพี่น้อง เขาเขียนไว้ตัวหนังสือสีแดงๆ เนี่ย น้อยๆ นี่ พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกว่าซั่นพี่น้อง อยากลองเบิ่งมันเผ็ดส่ำใด เห็นเขาเจ้ากินกันหลายจ้ะ ในติ๊กต็อกก็กินหลายๆ แหม พี่น้อง ก็เลยอยากลอง เส้นมาม่าเป็นสีชมพู กินบักพริกครึ่งเลย พี่น้อง มันฮ้อน กำลังสิเอาเข้าปาก ฮ้อนแฮง เผ็ดอยู่เดะล่ะ โอ้ กินบักพริก ชัดเจนเลย เปลี่ยนก่อนพี่น้อง มันสั้น มันคีบยาก ตะเกียบ เผ็ดของจริงจ้าพี่น้อง เผ็ดแฮง แสบท้องยาวๆ เลย ของแท้เลยพี่น้อง ปกติกินเข้าไปมันคำแรกมันสิบ่เผ็ดพี่น้อง มันสิค่อยเผ็ดขึ้นเผ็ดขึ้น แต่นี่คำแรกฮู้เรื่องเลย เผ็ดแฮง พี่น้อง ข้อยลองเบิ่งเส้นเปล่าๆ มันเบิ่ง แต่เส้นนี่ก็มีส่วนผสมของพริกละจ้ะพี่น้อง เบิดไปอันหนึ่งละ ปราบเซียนเด้อจ้ะพี่น้อง มาม่าเกาหลีที่มีส่วนผสมของพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกพี่น้อง น้ำตาข่อยไหล มันทอกบืดๆ เลยพี่น้อง อันนี้สงสัยสิบ่เบิดจ้ะ เผ็ดแฮง พี่น้อง ให้เบิ่งคักๆ เลย นี่จ้ะ สู้บ่ไหว เผ็ดแฮง ผู้ใดอยากลอง ลองเด้อจ้ะ มาม่าเกาหลีที่เผ็ดที่สุดในโลก พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกพี่น้อง ข้อยกินบ่เบิด เผ็ดแฮง แสบท้องหยาบๆ เลย กินไปหน่อยๆ หนึ่งจ้ะพี่น้อง ฮู้เรื่องเลย เผ็ดอีหลีของเขาเจ้า ให้ผู้ใดที่กินเผ็ดเด้อจ้า ลองเบิ่ง บ่ผิดหวังเลยพี่น้อง แต่ว่าข้อยบายบายแล้วจ้า บ่ไหว เผ็ดอีหลี เผ็ดแต่คำแรกเลยจ้า มาม่าเกาหลีที่มีส่วนผสมของพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกพี่น้อง สำหรับคนที่กินเผ็ดๆ อยากให้มาลองเลยจ้า ของเขาของจริงเลยจ้าพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำแหน่เด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ <laughs> สวัสดีจ้า